ท่ามกลางเรื่องเล่าลี้ลับในแผ่นดินจีน มีเทพองค์หนึ่งที่ผู้คนหวั่นเกรงไม่แพ้ปีศาจเสียเอง เขามีดวงตาดุดัน ไว้หนวดเครารุงรังน่าเกรงขาม มือถือดาบยาวคอยไล่ล่าภูตผีในยามราตรี นามของเขาคือ จงขุย เทพปราบปีศาจ ผู้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครอง และการปรากฏอยู่ในทุกบ้านเรือนจีนมาตลอดพันปีที่ผ่านมา ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Siramantra ช่องที่จะรวบรวมความรู้และเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับตำนานเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง และตำนานความเชื่อที่สืบเนื่องมาจากคนรุ่นเก่า จากทั่วทุกมุมโลกมาส่งต่อความรู้ให้ทุกคนฟังกัน ตำนานที่เก่าแก่ที่สุดจะอยู่ในสมัยราชวงศ์ถัง โดยมีเรื่องราวบันทึกในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ หากย้อนไปในปีที่ 3 แห่งรัชศกไคหยวน ในรัชสมัยฮ่องเต้ถังเสวียนจง บันทึกในซินถังซูเล่าว่า คืนหนึ่งฮ่องเต้ประชวรหนักด้วยไข้มาลาเรีย และทรงฝันเห็นปีศาจน้อยแอบเข้ามาในวัง เพื่อทำการลักขโมยของทั้งกระเป๋าเงินและขลุ่ยของจักรพรรดิราวกับไม่เกรงกลัวสิ่งใด ทันใดนั้นได้ปรากฏชายร่างกำยำ แต่งกายดุจนักปราชญ์ใช้ดาบฟาดฟันปีศาจจนสิ้น และจับปีศาจตนนั้นกินเข้าไป เขาคุกเข่าลงกราบทูลนามว่า ข้าคือจงขุย เขารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณต่อฮ่องเต้ที่มอบชุดคลุมขุนนางให้ เมื่อครั้งที่สอบได้จอหงวน และได้สาบานว่าจะรับใช้ด้วยการปราบมารเพื่อสนองคุณฮ่องเต้และแผ่นดินต้าถัง เมื่อฮ่องเต้ตื่นขึ้นก็ทรงหายจากพระอาการประชวรอย่างปาฏิหาริย์ จึงโปรดให้วาดภาพชายผู้นี้เก็บไว้ จึงได้มีรับสั่งให้จิตรกรหลวง อู่เต้าจือวาดรูปของจงขุยตามที่ทรงฝัน ซึ่งภาพวาดนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อภาพลักษณ์ของจงขุยในยุคต่อมา และนี่เอง คือต้นกำเนิดของตำนานเทพปราบปีศาจที่จารึกในหน้าประวัติศาสตร์จีน แต่เรื่องราวของจงขุยไม่ได้มีเพียงเท่านั้น ในไท่ผิงกวางจี้ วรรณกรรมรวมตำนานของจีนเล่าว่า เดิมทีจงขุยเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีความรู้ความสามารถสูง ครั้งหนึ่งจงขุยได้เดินทางไปกับตู้ผิง เพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน เพื่อเข้าสอบรับราชการเป็นบัณฑิตที่เรียกว่าจองหวน เป็นตำแหน่งราชบัณฑิตซึ่งได้คะแนนอันดับหนึ่งในการสอบขุนนางของประเทศจีนสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เนื่องจากความปรารถนาอันสูงสุดของผู้เป็นนักศึกษาจีนในสมัยโบราณคือ การเป็นที่หนึ่งในสามสิ่ง หมายถึงการสอบได้เป็นที่หนึ่งในการสอบระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับราชสำนัก แม้ว่าในที่สุดเขาจะสอบได้อันดับสูง แต่โดยใบหน้าอัปลักษณ์ทำให้จักรพรรดิในยุคนั้นทรงไม่พอพระทัย และไม่ยอมแต่งตั้งให้เขาเป็นขุนนาง แม้จะสอบได้ที่หนึ่งก็ตาม ความแค้นสุมอก จงขุยโกรธและน้อยใจอย่างยิ่ง ทำให้เขากระโจนสู่ความตายตรงหน้าบันไดพระราชวัง หลังจากที่เขาเสียชีวิต วิญญาณของจงขุยได้ไปยังยมโลก ว่ากันว่าด้วยความโกรธแค้นประกอบกับความสามารถทางวิชาการ และพลังจิตใจที่แข็งแกร่ง ทำให้ยมบาลมองเห็นศักยภาพและแต่งตั้งให้เขาเป็น เทพปราบผี หรือผู้พิทักษ์แห่งยมโลก และนับแต่นั้นมา เขากลายเป็นที่เกรงกลัวของเหล่ามารภูต เชื่อกันว่าเขามีอำนาจควบคุมปีศาจได้มากถึง 80,000 ตน ที่ยอมสยบอยู่ใต้อำนาจของเขา ส่วนตู้ผิงก็ช่วยทำศพเพื่อน เมื่อจงขุยตายไปแล้วกลายเป็นราชาแห่งปีศาจในนรก เขามักจะกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดในช่วงตรุษจีนอยู่ทุกปี นอกจากนี้ยังได้ตอบแทนความมีน้ำใจของตู้ผิง โดยการมอบน้องสาวของตนให้แต่งงานด้วย เมื่อจิตรกรเอกอู่เต้าจื่อแห่งราชวงศ์ถังได้วาดภาพของจงขุยถวายฮ่องเต้ ภาพนั้นทำให้จงขุยมีร่างจริงในสายตาผู้คน จงขุยมักถูกวาดภาพเป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ ใบหน้าดุดัน ไว้หนวดเครารุงรังดกดำ มีดวงตาโปนโต สวมชุดขุนนางสีแดง หรือชุดคลุมสีน้ำเงิน และมักถือดาบยาวอยู่ตลอดเวลา ต่อมาในสมัยราชวงศ์ซ่ง ยิ่งต่อเติมภาพลักษณ์ของท่านให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น บางภาพวาดจงขุยกำลังลากปีศาจด้วยมือเดียว บางภาพวาดเขายิ้มพลางจัดพิธีแต่งงานให้น้องสาว ศิลปะไม่ได้เพียงทำให้เขาเป็นเทพปราบผี แต่ยังสถาปนาเขาเป็นตัวละครแห่งความเชื่อ ที่มีทั้งด้านดุและด้านอบอุ่น เมื่อก้าวออกจากจิตรกรรมสู่ชีวิตจริง จงขุยได้กลายเป็นเทพผู้พิทักษ์บ้านเรือน ชาวจีนมักแขวนภาพจงขุยไว้เหนือประตูบ้าน หรือในห้องโถง เพื่อกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้ย่างกายเข้ามาก่อกวน ในช่วงตรุษจีนมักวาดภาพของจงขุยคู่กับค้างคาวฝู หรืออูฝู ในภาษาจีนหมายถึงค้างคาว5ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของความสุข5ประการได้แก่ ฉางโซ่ อายุยืนยาว ฝูกุ้ย มั่งคั่งร่ำรวย คังหนิง สุขภาพดีปราศจากโรคภัย เห่าเต๋อ คุณธรรมอันประเสริฐ และซ่านจง การตายอย่างสงบสุข ซึ่งในวัฒนธรรมจีนค้างคาวถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี เนื่องจากออกเสียงพ้องกับคำว่าฝู ที่แปลว่าโชคดีหรือพรนั่นเองครับ ในความเชื่อของชาวลัทธิเต๋าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งและหยวนเป็นต้นมา ได้ถือว่าเทพจงขุยเป็นเทพเจ้านำโชคลาภ และเทพพิทักษ์บ้านเรือน บางครั้งมีการเรียกจงขุยว่าเป็น จงขุยเทียนซือ ซึ่งคำว่าเทียนซือ มีความหมายว่าปรมาจารย์แห่งสวรรค์ การเรียกแบบนี้จึงเป็นการยกย่องจงขุยให้มีสถานะเป็นปรมาจารย์หรือผู้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในการควบคุมสิ่งชั่วร้ายบนโลก เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น เนื่องจากในวัฒนธรรมพื้นบ้าน และลัทธิเต๋าบางส่วน จงขุยมีบทบาทในการปราบปีศาจ ขับไล่ความชั่วร้าย และควบคุมผีร้าย ซึ่งเป็นหน้าที่หลักที่คล้ายคลึงกับเทียนซือผู้ประกอบพิธีไล่ผี แต่ในด้านความเชื่อแล้วนั้น จงขุยไม่ได้เป็นเพียงเทพแห่งการปราบปีศาจ แต่ยังกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและการสอบไล่สำหรับลูกหลานอีกด้วย ปัจจุบันเชื่อกันว่า ใครที่กลัวถูกทำของใส่ หรือถูกคุณไสยเล่นเอา ต้องมีจงขุยคุ้มครองอยู่ในบ้าน หรือกรณีต้องเข้าโรงพยาบาล หรือคนป่วยไปพักฟื้นที่ไหน สถานที่เหล่านั้นถือว่ามันสกปรก คือเคยมีคนตายมามาก ต้องมีผีอยู่ ให้เอาเทพปราบมารองค์นี้ไปด้วย และจะปลอดภัยหายเป็นปกติกลับบ้านได้ครับ สุดท้ายแล้วหากจะกล่าวสรุปถึงที่มาของท่าน บางว่าจงขุยเป็นชายจริงในประวัติศาสตร์ บางก็ว่าเป็นเพียงภาพนิมิตจากความฝันของฮ่องเต้ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร ตำนานสองสายแห่งราชสำนัก และสายแห่งประชาชน ต่างถักทอจนกลายเป็นตำนานกำเนิดของเทพองค์เดียวกัน เทพผู้ปกป้องมนุษย์จากสิ่งอัปมงคล และสถิตอยู่ในความเชื่อของชาวจีนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องราวของจงขุยคือเครื่องเตือนใจว่า แม้เราจะถูกมองข้ามหรือปฏิเสธในโลกของมนุษย์ แต่พลังและคุณค่าที่แท้จริง อาจได้รับการยอมรับในโลกแห่งตำนาน และนี่ก็คือเรื่องราวของเทพปราบปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ จงขุย ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่เราจะนำมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังในอนาคต และหากเรื่องราวที่กล่าวไปนั้น มีข้อผิดพลาดประการใด ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยครับ หรือใครมีเรื่องราวขององค์เทพองค์ไหนที่อยากรู้ ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน เราจะสืบหาข้อมูลและนำมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ทางช่อง Siramantra ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ